สงครามดูจะมีแนวโน้มที่ไม่ได้จบลงง่ายๆนะคะ ไทยควรจะต้องตั้งรับอย่างไรกับผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจหรือความตึงเครียดระหว่างประเทศค่ะ ร่วมวิเคราะห์กับรองศาสตราจารย์ดนุวัฒน์ สาคริกนะคะ จากคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณพรวดี คุณธีรชตาครับ
ค่ะ อาจารย์ประเมินว่าสงครามจะยืดเยื้อและมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นในปีนี้ไหมคะ
ครับก็ถือว่าผ่านมาแล้ว1ปีเต็มๆนะครับในส่วนของสงครามรัสเซีย-ยูเครนถือว่าเป็นสงครามที่ก็ลากยาวกันมานะครับจากที่หลายคนเนี่ยก็อาจจะมีความคาดหวังว่า น่าจะมี การสิ้นสุดได้เร็วกว่านี้แต่เราก็เห็นความยืดเยื้อกันมา1ปีเต็มๆแล้วนะครับแล้วก็จากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่ามีความพยายามหลากหลายด้านนะครับที่จะอยากจะเห็นความการยุติของสงครามแต่ถ้าหากเรามองเป็น
ค่ะ
scenario นะครับไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะยืดเยื้อต่อไปข้ามปีไปอีกนะครับการที่สงครามจะสิ้นสุดลงได้เนี่ยก็อาจจะต้องแบ่งเป็นหนึ่งเลยก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียชนะนะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนชนะหรืออีกทางหนึ่งก็คือสามารถมีการยุติมีข้อตกลงนะครับที่เห็นพ้องต้องกันในการยุติได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราไปประเมินดูแล้วเนี่ยรัสเซียก็ถือว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะมีความได้เปรียบเยอะนะครับแต่ผ่านมา1ปีเต็มๆเราก็คงเห็นนะครับว่า
ค่ะ
performance ของทางยูเครนเนี่ยก็ทำให้หลายคนมองว่ารัสเซียก็อาจจะไม่ได้เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่สามารถประมาทได้นะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ก็แน่นอนว่ารัสเซียก็ไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดเช่นเดียวกันส่วนยูเครนก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับหลายคนได้เหมือนกันว่าสามารถ
อืม
ลากนะครับ
ค่ะ
การต่อสู้ที่อยู่ในสนามรบหรือเป็น battlefield จริงๆเนี่ยมาได้นานขนาดนี้เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยผมมองว่าเหมือนเกมฟุตบอลทีเดียวนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆว่าลูกฟุตบอลกลมๆเนี่ยเวลาเตะกันเนี่ยบางทีทีมที่เป็นเต็งแชมป์นะครับหรือทีมที่เต็งๆอย่างแม้แต่บราซิลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
บางทีก็อาจจะมีโอกาสที่ เพลี่ยงพล้ำนะครับหรือพ่ายแพ้ได้แต่ก็ไม่แน่นะครับเพราะความแข็งแกร่งก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
การคาดการณ์จากนี้ไปผมคิดว่าความไม่แน่นอนหรือคำว่า uncertainty เนี่ยก็ยังมีอยู่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันน่าจะส่งผลไปยังเศรษฐกิจครับ
อืม อืมค่ะ ค่ะอาจารย์คะ อืมค่ะอาจารย์อย่างที่เรากำลังกังวลกันอยู่เลยว่าพอมันลากยาวแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะผลกระทบหลักๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้โดยเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีอะไรได้บ้างที่จะทำให้เราจะต้องปรับตัวเพื่ออยู่กับมันให้ได้นะคะ
ครับแน่นอนว่าการทำสงครามหนึ่งครั้งนะครับจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจมหาศาลปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นเนี่ยลากทั้งปีมานะครับ
ค่ะ
IMF เนี่ยก็ออกมาพยายามวิเคราะห์นะครับว่าความเสียหายเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับถ้าตีเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันมหาศาลเลยการลากคนเข้าไปทำสงครามนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกระบวนการผลิตหรือว่า supply chain ทั้งหมดเนี่ยมันมากทีเดียวนะครับนักวิเคราะห์หลายๆท่านก็คงออกมาพูดกันแล้วในช่วงปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นทุนราคาอาหารต้นทุนราคาพลังงานต่างๆเนี่ยนะครับมันไป เพิ่มสูงขึ้นทำให้ภาคการผลิตเนี่ยมีต้นทุนสูงขึ้นและสุดท้ายเนี่ยมันก็ส่งผลไปยังผู้บริโภคครับเพราะต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วคนที่รับเคราะห์ไปเต็มๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นผู้บริโภค
ค่ะ
ชาวบ้านนะครับในประเทศต่างๆทั่วโลกก็ต้องเจอกับต้นทุนของการใช้ชีวิตที่แพงขึ้นนะครับในบางประเทศเนี่ยสินค้าที่เป็นสินค้าธรรมดาเนี่ยก็กลายเป็นของหรูหราเป็นของที่มีราคาแพงมากอาหารการกินต่างๆหายากมากนะครับ
อืม ค่ะ
จริงๆประเทศไทยเราเนี่ยยังถือว่าโชคดีมากเพราะว่าก็ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในภาคการผลิตนะครับแต่ทางแอฟริกาก็ดีทางอียิปต์ก็ดีเนี่ยที่ต้องอาศัยการนำเข้าพวกอาหารต่างๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากประเทศอื่นในโลกเนี่ยรวมถึงรัสเซียยูเครนด้วยรวมถึงเรื่องของการนำเข้าพวกปุ๋ยนะครับ fertilizer ต่างๆนะครับการนำเข้าพวกอาหารสัตว์ต่างๆซึ่งพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนนะครับในการผลิตอาหารทั้งสิ้นเลย
ค่ะ
ก็ทำให้ประชาชนเนี่ยมีความยากลำบากในการอยู่อาศัยนะ
อืม
อืม
ครับแล้วการเข้าถึงอาหารต่างๆเนี่ยก็ยากมากขึ้นนี่คือผลกระทบที่เห็นได้ชัดนะครับแล้วมันก็ส่งผลไปเรื่องของเงินเฟ้อนะครับทำให้ภาพรวมของราคาสินค้าเนี่ยหรือบริการเนี่ยก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นผลที่เกิดต่อเนื่องกันมา1ปีเต็มๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนิดนึงนะครับว่าฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยคืออากาศมันไม่หนาวมากนะครับ
อืม
ทำให้ แรงกดดันที่จะไปส่งให้พวกราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สูงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หนักเท่าที่ก่อนหน้านี้เราเคยกังวลกันไว้เพราะฉะนั้นถ้าหากสงครามลากยาวไปอีกนะครับยิ่งยาวเท่าไหร่ผลกระทบหรือความบอบช้ำที่เกิดกับเศรษฐกิจแล้วก็ความ อยู่ดีมีสุขปัญหาปากท้องของประชาชนทั่วโลกเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มสูงขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะที่ผ่านมาการ sanction ดูจะไม่ค่อยได้ผลซ้ำร้ายเนี่ยยังทำให้เกิดข้อครหาว่ามีการปั่นราคาพลังงานจนทำให้วิกฤตกันไปทั้งโลกนะคะถ้าสงครามในปีที่2ยังคงมีแนวโน้มจะยืดเยื้อต่อไปอาจารย์ให้ความกังวลต่อเรื่องของราคาพลังงานเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบต่างๆไว้ในทิศทางที่น่ากังวลขนาดไหนคะ
ครับ sanction เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ struggle พอสมควรนะครับเพราะแม้แต่ทาง EU เองเนี่ยก็ยังไม่มีข้อตกลงกันได้ง่ายๆนะครับทั้งที่พยายามแล้วว่าอยากจะมีมติที่เป็นมติของ EU ในการ sanction นะครับแต่พอมาประชุมกันคุยกันเนี่ย ก็ไม่ได้เห็นพ้องต้องกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยถ้าหากสงครามยังยืดเยื้ออยู่ต่อไปนะครับแน่นอนว่าต้นทุนของการผลิตต่างๆเนี่ยก็น่าจะยังไม่สามารถคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางลงไปได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราอาจจะต้องไปติดตามดูนะครับว่าในยุโรปเองเนี่ยประเทศต่างๆเองเนี่ยมาตรการนะครับในการออกมา ช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของต้นทุนการผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับยกตัวอย่างถ้าไปดูอย่างสเปนเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เราจะเห็นว่าสเปนเนี่ยก็มีการใช้งบประมาณนะครับของภาครัฐเนี่ยในการช่วยอุดหนุนเยียวยาเรื่องของปุ๋ยให้เกษตรกรเพื่อทำให้ต้นทุนของการผลิตสินค้าเกษตรหรืออาหารเนี่ยมันไม่สูงมากจนเกินไปนะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าหากสงครามยืดเยื้อเนี่ยนะครับหลายประเทศก็อาจต้องมีการทุ่มงบประมาณไปยัง
อืม ค่ะ
กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามไม่ว่าจะเป็นงบประมาณด้านการทหารโดยตรงนะครับอันนี้ IMF ออกมาแล้ว
อืมค่ะ
เมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับคุณจอร์เจียว่าซึ่งเป็นผู้บริหารสูงสุดของ IMF เนี่ยก็ออกมาบอกแล้วว่าจากนี้ไปอาจจะได้เห็นงบประมาณด้านการทหารของประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีการ หันมาใส่ใจหรือปรับเพิ่มขึ้นแต่ไม่ใช่แค่เรื่องงบประมาณการทหารนะครับงบประมาณด้านอื่นๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาต่างๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นภาระด้านงบประมาณของประเทศต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้การจัดสรรงบประมาณในด้านอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีสัดส่วนที่น้อยลงไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่าท้าทายอยู่พอสมควรครับและสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม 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 ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะถ้ามองในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์แล้วคือตอนนี้ค่อนข้างจะแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจนแล้วรัสเซียกับจีนเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันแน่ๆแต่ว่าไทยเองก็อาจจะได้รับผลกระทบจากแรงกดดันในเรื่องของการจับมือด้านภูมิรัฐศาสตร์แบบนี้เหมือนกันเราควรจะวางตัวยังไงดีอาจารย์ให้อยู่รอดปลอดภัยในช่วง1ปีหลังจากนี้หรือว่าช่วงระยะหลังจากนี้ที่สงครามมันดูท่าจะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆนะคะ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ geopolitics ที่เห็นภาพชัดเลยนะครับเป็นการวัดกำลังกันตอนนี้อยู่พอสมควรเลยระหว่างฝั่งตะวันตกเองนะครับรัสเซียเองก็พยายามที่จะประกาศว่าเขาก็เป็นอีกขั้วอำนาจหนึ่งของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นโลกที่มีหลายขั้วอำนาจทั้งฝั่งจีนเองรัสเซียเองฝั่งตะวันตกเองนะครับอย่างไทยเราคงจะพอเห็นนะครับว่าแน่นอนเราก็คงมุ่งไปในทิศทางที่อยากจะให้เกิดคำว่าสันติภาพหรือว่า peace นะครับ
ค่ะ
ในโลกแบบยั่งยืนได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่หลายท่านอาจจะตั้งข้อสังเกตได้ก็คือว่าเราเนี่ยก็ยังยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากรัสเซียนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปดูเนี่ยที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือถ้าใครได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยจะพอเห็นภาพเลยนะครับผมไปเที่ยวมาหลายที่เนี่ยก็ถามนะครับว่านักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนปรากฏว่ามาจากรัสเซียเนี่ย
อืม
ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการ
ค่ะ
balance หรือการสร้างสมดุลเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะอย่าลืมนะครับเราก็ภาคการท่องเที่ยวเราเนี่ยมัน ฟุบจากโควิดไปในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ปีเลยนะครับก่อนหน้าที่จีนจะเปิดประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าผู้ประกอบการในโซนภาคการท่องเที่ยวในธุรกิจบริการเนี่ยยังต้องการจำนวนนักท่องเที่ยวอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับยุโรปเนี่ยก็เจอปัญหาเศรษฐกิจที่เป็นขาลงนะครับอย่าง
อืม
ค่ะ
ชัดเจนถึงแม้ว่าความเสี่ยงในเรื่องของ recession จะน้อยลงแต่ยุโรปเนี่ยแน่นอนเจอปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นจำนวนนักท่องเที่ยวในจากยุโรปอาจจะไม่ได้มากนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
สิ่งที่เราจะพอหวังได้ก็คือจีนกับรัสเซียเพราะฉะนั้นการสร้างสมดุลที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะ
ค่ะ
ค่ะ
สมครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์ดนุวัฒน์สาคริกนะคะจากคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
ค่ะแล้วค่ะ